ก็คือหลายคนก็สนใจว่าอยากจะไปทำงานที่ซาอุการที่จะชัวร์ได้จริงๆเนี่ยรัฐต่อรัฐต้อง เอ็ม โอ ยู กันก่อนบริษัทไหนที่เขาเรียกรับเงินเราว่าจะไปทำงานซาอุอันนี้ก็ผิดนะคะการเรียนเรียนพวกทักษะอาชีพนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญมากพอเราไปแบบเป็นแรงงานราคาต่ำเนี่ยเราไม่สามารถจะไปสู้แบบอินเดียบังกลาเทศอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วนะคะค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังนะคะเรื่องการจัดหางานไปต่างประเทศนะคะก็เพิ่งกลับมาจากกรมการจัดหางานมานะคะก็วิธีการที่หลายคนอยากจะไปทำงานต่างประเทศนะคะหนึ่งก็ไปโดยกรมการจัดหางานจะส่งนะคะระหว่างข้อตกลงระหว่างรัฐต่อรัฐแล้วก็ก็จะมีโควต้ามานะคะสองนะคะก็จะไปด้วยตัวเองนะคะไปด้วยตัวเองเนี่ยก็คือสามารถจะไปได้โดยที่อาจจะเป็นเราหางานเองด้วยก็ได้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไปดูตามพวก LinkedIn อะไรพวกนี้ส่งโปรไฟล์ส่ง detail ส่งอะไรไปสามนะคะก็จะเป็นบริษัทจัดหางานจะส่งให้บริษัทจัดหางานที่เราตั้งใจจะทำเร็วๆนี้นะคะก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายนิดนึงเพราะว่าบริษัทจัดหางานเนี่ยมันจะมีความคุ้มครองของภาครัฐอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าก่อนที่จะไปหรือว่าจอนจะจ่ายเงินให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถจะไปเช็คดูได้ว่าเป็นชื่อรายชื่อบริษัทที่ได้รับอนุมัติถูกต้องจากกรมการจัดหางานในการที่ส่งไปต่างประเทศนะคะนะคะก็คือเป็นบริษัทไทยบริษัทนายจ้างในไทยส่งไปนะคะก็จะเป็นเหมือนกับว่าถ้าอย่างเราเป็นเจ้าของอู่อย่างเงี้ยค่ะในไทยเราก็ส่งลูกน้องเราไปฝึกงานอย่างนี้ก็ได้มันก็จะมีการควบคุมติดต่อการการดูการ recheck อีกทีนึงนะคะแล้วก็ห้าก็จะเป็นนายจ้างในไทยส่งลูกจ้างไปฝึกงานมีไปการไปทำงานกับไปฝึกงานนะคะข้อสี่กับข้อห้านะคะก็จะมีการที่แยกกันนะคะแล้วอีกจุดหนึ่งข้อสังเกตนะคะเอ่อในการที่ท่านนายกอะค่ะเปิดช่วงนี้เรากำลังได้ข่าวว่าไปที่ซาอุใช่ไหมคะก็คือหลายคนก็สนใจว่าอยากจะไปทำงานที่ซาอุอย่างเงี้ยค่ะรูปแบบการการที่จะชัวร์ได้จริงๆเนี่ย รัฐต่อรัฐต้อง เอ็ม โอ ยู กันก่อนพอ เอ็ม โอ ยู กันเสร็จนะคะ ถึงจะภาคเอกชนถึงจะจัดการได้ถ้าเกิดว่าอย่างช่วงนี้ถ้าอยากมีคนโฆษณาว่าไปซาอุได้ตอนนี้เนี่ยเอ่อ เอ็ม โอ ยู ของรัฐต่อรัฐมันยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าบริษัทไหนที่เขาเรียกรับเงินเราว่าจะไปทำงานซาอุอันนี้ก็ผิดนะคะผิดนะคะทำไม่ได้นะคะก็คือต้องต้องรอให้มันเรียบร้อยอะไรยังไงหมดก่อนนะคะสมมติว่าเราจะไปทำงานด้านไหนนะคะหนึ่งคือภาษานะคะต้องต้องฝึกสองนะคะการเรียนเรียนพวกทักษะอาชีพนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะอย่างช่วงนี้โรงเรียนของเรานะคะเดือนเอ่อมีนานี้นะคะเราก็จะเปิด คลาสสอนอาหารไทยนะคะแล้วก็มีสอบกับศูนย์ทดสอบฝีมือแรงงานนะคะก็ใช้เวลาเรียนประมาณสิบวันนะคะแล้วก็ รวมถึงก็มีการเตรียมสอบนะคะก็สามารถจะติดต่อแล้วก็สอบถามมาได้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ